อย่าลืมกดไลค์กันคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
อ้าวมนุษย์มึงถ่ายคลิปกูเหรอได้เลยได้เวลา แม่กูไปละ
เฮ้ยเมื่อยขานั่งดีกว่า เก๊กหลอกเก๊กหลอก
ให้เพื่อนกลับมาดูที่เตียงนอนอ่ะกลับมาดูที่เตียงนอนเออนั่นแหละมันมีหมีใช่ไหม
นะ อ๋อได้ อ๋อใช่
นั่นแหละเฮ้ยได้ยินเสียงหน้าต่างด้านซ้ายอ่ะเพื่อนไปดูดิ
ฮะ โอเคเดี๋ยวไม่มีอะไรเลย
นั่นแหละเปิดไฟ โอ้ว้าวคุณผู้หญิงรถสวยจังเลยเฮ้ยใช่รถสวยมากเฮ้ยไปโทรศัพท์จับโทรศัพท์เหยียบพอดีเป๊ะเจอรี่ทำไรเฮ้ยจะเอ้าเฮ้ย แมวกูหายตัวได้
เฮ้ยวางลงใส่รถเลยเพื่อน
ได้เลย นี่แน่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  แม่หวัดดีผมคือเป็ด This is Mario งับ
ฮ่าชานมไข่มุกแสนอร่อย แกะหลอดเรียบร้อยเวลาแทงหลอดฟินๆว้าวดูชายคนนั้นสิกำลังว่ายน้ำจีบสาวอ่ะเฮ้ยสาวบอกว่าว่ายน้ำโชว์เฮ้ยดูดิเขาว่ายจะมาท่าบ้าอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ยมึงทำท่าบ้าอะไรนะ What the fuck อะนี่ไงไก่ทอดร้อนๆ มันร้อนมันร้อน มันร้อนจริงๆมันนี่มึงไม่รู้ใช่ไหมกูใส่ผมปลอม <laughs> นี่เก้าอี้เกมเมอร์บ้านผมเก้าอี้โซนี่มีไฟ RGB ด้วยนะรอดูนะนี่ไงโคตรเท่เลย กูได้ท้อเลย
เอาเหรอเพื่อนเขาบอกว่านายเป็นคนดวงซวยไหนช่วยฉันดูหน่อยสิ
ได้เลยเพื่อนโยนแมป
โอเคกูเชื่อละ
นี่คือม้าของผมนะครับผมเอาม้าเข้ามานอนด้วยทุกคืนเพราะผมชอบดูดม้า
มึงให้ซอสกูมาน้อยใช่ไหมดิกูกดมาจิ้มแม่อุ้ยขอที่นอนหน่อยโอ้ยตรงนี้สบายเลย
มันทับกู
เฮ้ยเจ้ากบตัวนั้นมาดูอะไรอ่ะ What the fuck อะไรนะต้มไข่อร่อยอร่อยลงไปเลยเจ้าไข่น้อยเอ้ยอะไรนะ
พวกเราพร้อมใจกันจะหนีแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวลงมาใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้ทุกคนจะงงนะครับ
เฮ้ยมึงมาได้ไงวะเนี่ย
นี่คือคนป่วยปี 2077
ป่วยอะไรไร้สาระต้องแข็งแรงไว้ก่อนนี่ไงกูสมกับการคนป่วยหน่อยนี่ไง ไปเตะเข้าจังๆโอ้จะ
นี่คือนวัตกรรมที่จะทำให้โทรศัพท์ของคุณตกแล้วไม่แตกคอยดูนะครับ
ตกข้างๆยังไงก็แตก ถ้ามึงไม่เงียบกูจะตุ๋ยตูดมึง
นี่คือวินาทีประวัติศาสตร์ที่หญิงคนนี้จะยิงลูกดำลงนะครับ เรามาดูกันว่าเธอจะยิงโดนหรือเปล่า
แม่งเอ้ย ชาร์จพลังเตรียมเร่งเครื่อง ไปเลยมาดิ เอาล่ะวันนี้จะมาสาธิตการลืมกุญแจรถไว้ในรถนะครับแล้วก็แงะแบบนี้แล้วก็เปิดจากข้างในนะครับแล้วก็จะเปิดได้งอกลับคืนด้วยเป็นไงไปกันดีกว่า
เป็นการทำอาหารที่มันที่สุดละ
เพื่อนๆเขามาสนุกแต่กูมาเพื่อทำกับข้าวเป็นไงล่ะดึกๆแบบนี้หิวข้าวกันใช่ไหมล่ะนี่กูเอามาผัดในผับเลยอะไรนี่เพลงโคตรมันกับข้าวกูก็โคตรอร่อยแน่นอนนี่ โอ้โหสุดมันเลยนะเนี่ยเฮ้ยบ้านกูมีหมาตอนไหนวะ มาเดินมาหากูด้วยบัดดี้
สิ่งที่จะทำให้คุณเสียอารมณ์มากที่สุดกำลังจะเกิดขึ้นใน3 2 1เรียบร้อยฮอทดอกอันโคตรใหญ่หล่นลงไปแล้วเอาเลยครับวันนี้เราจะมาทดลองการทอดไข่บนกระโปรงรถนะครับผมนี่กำลังร้อนๆเลย แล้วก็แกะไข่ออกมาแบบนี้นะครับผมแล้วไข่ก็จะไหลแล้วก็ลงไปในตัวเครื่องแล้วก็รถก็พังจบ
ของเล่นชิ้นนี้ดีมาก แมวเล่นดีมาก เอ้ยมาแล้วของหวานมาแล้วเด็กๆเดี๋ยวเวลากินของหวานมันจะอ้าวแตก กูแถมช้อนให้ด้วย
เฮ้ยนั่นมันเสียงอะไรวะ โอ้ยอาบน้ำอยู่ มันเปิดมาทำไม
ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับสามารถทำความสะอาดแบบล้ำลึกคราบเหลืองตรงนี้เราสามารถทำความสะอาดได้แล้วมันก็ไหลออกไปน้ำเลยจ้ะ
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเราไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะครับขอบคุณครับ